สำหรับผืนป่าตะวันตกนะคะยังมีชุมชนกะเหรี่ยงที่ยังอาศัยอยู่ในป่าตะวันตกนะคะซึ่งประกอบด้วยกะเหรี่ยงปากยอแล้วก็กะเหรี่ยงโพลค่ะมีความแตกต่างในเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็ชุดการแต่งกายก็ต่างกันค่ะหมายถึงว่าในเรื่องของลวดลาย เริ่มมาจากเรื่องผ้าทอก็กำลังคิดว่าจะทำยังไงให้ตัวชุมชนที่เขา มีวิถีชีวิตของเขาอยู่อย่างนั้นแล้วเราจะดึงศักยภาพหมายถึงว่าให้ให้เขามีรายได้จากการทอผ้าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนก็เริ่มไปพูดคุยกับชาวบ้านว่า ไปศึกษาดูงานด้วยกันไหมหมายถึงว่า พอไปศึกษาดูงานนะเผื่อเรากลับมาจัดตั้งกลุ่มผ้าทอขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่แบบเราจะสร้างอาชีพแล้วก็เหมือนสร้างรายได้ให้กับตัวชุมชนเงี้ยค่ะ
จากผ้าทอจรป่าใช่ไหมพี่เออผมรู้สึกว่าดีนะที่เขาหารายได้ให้ชาวบ้าน เพื่อให้ชาวบ้านเขามีรายได้เพิ่มขึ้นที่ผมชอบคือคือชาวบ้านเขาจะได้แบบว่าไม่ต้องไปถางป่าหรือไม่ต้องแบบ ทำอะไรป่าเยอะขึ้นอ่ะถ้าชาวบ้านที่นี่เขามีรายได้เพิ่มขึ้นพี่เขาก็จะไม่ถางป่าหรอก บางทีอย่างที่ มีปัญหากับหน่วยงานหลายๆที่ที่มาให้ความรู้กับชาวบ้านปุ๊บ แล้วไม่ติดตามผม แล้วคือให้ปลูกนู่นปลูกนี่แต่ไม่หาตลาดให้เขาเขาก็จะไม่ทำเขาก็กลับไปที่เดิมใหม่คือข้าวโพด คือพอทำข้าวโพดอ่ะมันทำให้ป่าเราอ่ะ ล้นไปหมดเลยตอนเนี้ย คือหน้าแล้งนี่แทบจะไม่น่ามองเลยครับ
ด้วยวิถีชีวิตของคนปากยอค่ะเขาเขาต้องพึ่งพิงป่าอยู่แล้วก็คือเหมือนกับว่าอาศัยพึ่งพึ่งพาซึ่งกันและกัน ก็คือเราก็จะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติก็คือรอบบ้านเราเนี่ยแหละค่ะถ้ารอบบ้านเราก็จะมีพวกต้นขนุนมะม่วงอะไรเงี้ยค่ะเราสามารถมาย้อมได้ ขมิ้นขมิ้นชัน ก็มาย้อมได้
ပမာဒီတော့အေးအဝါတလဲဝရတူတော့ဝဲတာ
เอ่อเขากูใส่ชนะเหรอ ใส่ชนะเหรอ
เยอะเพื่อ
ฮะ
เตยเพื่อ
ใส่ยือเปือ
เตเยอะเพื่อ
ใส่เยอเปือโอ้ไม่เคยได้ยินชื่อค่ะที่บ้าน
ไปเยอะเพื่อว่าบ่ครับไป
มัน
ไม่มี
จื้อ
คือต้นอะไรนะคะ
ไส้เยอเปือนี่นะ
เยอะเยอะ
เยอเปือ อ๋ออันนี้นี่คือต้นอันนี้นี่คือเอ่อส่วนมากลานๆนี่เขาจะเอาไปย้อมแห่ค่ะแห่ที่เขาวันแห่ค่ะ
ว่าเต เตเยอะเพื่อ เฮ้
โจคะนี่เราต้องเอาโคลนมามาโปะที่ต้นเพราะเพื่ออะไรคะ
ให้ เปลือกไม้อ่ะมัน เอ่อยังไงอ่ะพี่เกิดขึ้นไวขึ้นอ่ะดีกว่า
ไปเอาโคลนค่ะ โคลนที่มันมีควายมาแช่น้ำอ่ะ <laughs> เราบอกโคลนของขี้วัวขี้ควาย
ก็คือเอาไปทำอะไรคะ
ผสม ไปย้อมผ้าค่ะ คือเราใช้เปลือกไม้เสร็จเราขยำกับโคลนมันจะให้สีเทาออกดำๆค่ะ ฮะ
สีมันก็จะติดดีกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันก็จะได้สีออกเทาๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายิ่งขยี้นาน มันต้องดูที่ดิน ถ้าดินยิ่งดำ มันยิ่งให้สีดำ มาแล้วเออมาเออ
มาแล้วเออแล้ว
แต่ก่อนนี่ปัญหาเยอะค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่ามันเริ่มแบบ มีคนมองเห็น สิ่งที่เราทำมันมีค่าจริงๆแล้ว เพราะว่าบางคนน่ะเริ่มมองเห็นแล้วใช่ไหม ก็แต่ก่อนนี่ เยอะมากปัญหานี่แบบบอกว่าทาทำไมสารเคมีก็ไม่ใช้อะไรก็ไม่ใช้ เดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่แล้วนะ บอกว่าทำทำไมแบบนั้นอ่ะมันไม่ทันสมัยแล้ว บอกว่าเฮ้ยคนที่ทำแบบเนี้ยคือคนแบบยากจนมาก ก็ยอมรับนะคะว่ายากจนน่ะยอมรับค่ะว่าทางทีเนี้ยก็จะทำแบบพอมีพอกินอะไรประมาณเนี้ย ก็จะทำตามเศรษฐกิจพอเพียงอะไรประมาณเนี้ยสิ่งที่เราทำนะคะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็คือเหมือนมันจะหายไปอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้แบบสืบทอดต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
สำหรับคนเมืองนะคะ ที่เขาซื้อผ้าทอเราก็เท่ากับว่าเขาก็มีส่วนร่วมในการร่วมรักษาผืนป่า ของชาวบ้านด้วยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าของทุกคนนั่นแหละค่ะ เหมือนกับว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งรายได้รายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็คือไปเข้ากองทุนเพื่อกิจกรรมรักษาป่าอยู่แล้ว ค่ะ